ใช่ไหม ตอนนี้เราจะสอดมือจากด้านล่างขึ้นมานะให้คุกเข่าคู่นะครับอ้าเข่าออกเล็กน้อยนะถ้าเรายกไม่ไหวนะอย่าฝืนแค่ทำท่าก็พอนะครับเข้าใจไหมครับ
ไม่มีทางนู้นก็ไม่มี
เข้าใจไหมครับ สอดมือจากด้านล่างขึ้นไป มือสองข้างให้ไปประกบอยู่ตรงมือของคนไข้ท้ายทอยอย่าไปจับแบบนี้ อย่าไปจับแบบนี้นะให้จับตรงท้ายทอยลักษณะแบบนี้ เวลายกขึ้นให้ยกขึ้นตรงๆไม่ต้องไปกดหัวเข้าใจไหมครับ พร้อม ให้จังหวะง่ายๆเหมือนกันนะหายใจเข้านะเราโยกหายใจออก หายใจเข้า หายใจออกนะข้อศอกของหมอหนีบตรงใต้รักแร้หน่อยนะหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ กั้นลมหายใจยกขึ้นทีเดียวคนไข้ อย่าเกร็งนะคนไข้อย่าถีบนะถ้าคนไข้ถีบร่วงเตียงนะสองคนเลยนะ ท่าสุดท้ายนะท่าสุดท้าย นั่งขัดสมาธิครับ